มีอะไรมันพังไป เชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้
Tsugunohi ภาคที่สามนี่เนื้อเรื่องน่าจะเกี่ยวกับแมวหรืออะไรสักอย่าง คำเตือนเกมนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ทำให้คุณตกใจ อันนี้เดานะ อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักแมวนะ แล้วกี่ตัวก็ตายหมดเลย ไม่น่าเลย ต้องกดคลิกก่อนด้วย กด ลูกศรซ้ายเป็นการเดินนี่เอง ถ้าเกิดเป็นมือถือก็แตะเอา กำลังโหลดอยู่นะ อะไร เดี๋ยว ดูเสียก่อน อืมอะไรกระพริบอีกแล้ว มีขวดวางอยู่เต็มเลย น่าจะเป็นพวกเขตชุมชนอะไรอย่างนี้นะ โอ้มีรถผ่านไปด้วย วันพฤหัส น่าจะเป็นเอ่ออะไรว่าขายของเก่าเหรอหรือว่าไง อะไรพังไปก็ให้เราเราจะซ่อมได้ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่มีอะไร แมวรู้สึกเหนื่อยล้ามาก มีขวดมันมัดติดกับเสาเลย โอ้ มีแมลงสาบ ตอนแรกน่าจะยังไม่มีอะไร ป้ายนี่อะไร น่าจะบอกว่าห้ามเข้านะฮะ คือ โอ้ห้ามเข้า แต่แมวเข้าได้ แมว ถ้าเกิดแมวพูดได้มันคงพูดในใจ กูอ่านไม่ออกเว้ย ไม่ใช่ภาษาบ้านกู เออ ไม่มีอะไรนะ ต้องเชี่ยเอ้ย กูตกใจอะไรไม่ตกใจ กูตกใจกับแมวหาแค่นิดเดียวเนี่ยนะ แอบสะดุ้งเมื่อกี้ กินข้าวแป๊บ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกแมวที่แบบว่าไม่มีบ้าว่าแมวจรจัดนะ เพราะว่ามันดูแบบหยาบคายไปหน่อย นี่หน้าตาขยะที่เขาแยกเอาไปซื้อ โอ้ โอ้ย ออกกี้กับแก๊งแมลงสาบ มีใครเคยดูหรือเปล่า ติเสียอย่างเดียวต้องเป็นตัวสีฟ้า นั่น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  เดี๋ยว เรียกทำไม โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ทันสังเกตเมื่อกี้ นั่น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  อะไรนะแมลงสาบแล้ว เอาหลบแป๊บนึง มันเห็นอะไรแวบๆนะ ปีเตอร์ว่าไงมา ปีเตอร์ไปแล้ว เมื่อกี้น่าจะออกกี้อะ เราจะมุดเข้าท่อรถไปแล้ว มีดมเล็กน้อยถึงปานกลาง น่าจะผ่านศึกมามาเยอะนะ ดูจากล้อแม็กแล้วเนี่ย ดูจากแม็กแล้ว มันมีพวก ไอ้น้ำหรืออะไรสักอย่าง โอ้ ออกกี้ชัดๆ แต่เราน่าจะเป็นตัวผู้หญิงที่อยู่ในออกกี้แน่เลย เฮ้ย เฮ้ย มีออกกี้มาไล่ตีแมลงสาบ โอ้โห มาว ยืนขึ้นได้ stand up เลียเท้าซะหน่อย โอ้ โห เจ้ากรรมนายเวรเวอร์ชั่นแมว เจ้ากรรมนายเวรเวอร์ชั่นแมว วันถัดมา เยี่ยวแล้ว ตามดูรู้สึกเหนื่อยล้ากว่าที่เคยเป็นมาก อ่าฮะ โอ้โห แยกขยะ แต่ละวันกับชีวิตของแมว นี่น่าจะรับซื้อของเก่ากัน หรือเปล่าไม่รู้ โอ้ การถอนหายใจด้วยนะ ถ้ามันพูดได้มันคงบอกเฮ้ยมันขับผ่านเลยตอนนี้วะ ตั้งชื่อตอนว่าอะไรดี อะไรอยู่ในขวดอะ ร้อยขวด ออกกี้โดนจับยัดเข้าไปในขวดซะแล้ว กูได้เป็นซุปตาแล้วเป็นพรมแดงให้กูด้วย ป้ายห้ามเข้ามันเบี้ยวไปแล้ว อะไรกันมา โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้โห ติดหนึบเป็นรังแคเลยทีนี้ โอ้ ยอกกี้ ตาแดง นี่มึงเล่นกัญชาแมวมาเยอะไปใช่ไหมมึงบอกกูทีสิ ถ้าเล่นละเพ้อขนาดนี้กูไม่ขายให้นะ นั่นมันนั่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 น เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บ ออกกี้นี่หว่า ไม่ไล่จับแมลงสาบเหรอ โอ้ ระทึกขวัญแบบสุดระทึกขวัญแบบจนนิ่งเลยอ่ะแบบนิ่งเลยอ่ะ นั่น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  ต้องขนาดนี้มึงแดกกูเลยก็ได้อย่างนั้นน่ะ ทีแรกกูนึกว่าพรมแดงที่ไหนได้แม่งเป็นกลวย โอ้ยมาบเขาให้ โอ้หันไปมอง หยิบแมวตัวเบ้อเร่อ ดูไปดูมาไม่เหมือนแมวเหมือนพวกลิงโป่งข้างอะไรสักอย่าง เสียงเหมือนแมวตบกันแถวบ้านกูเลยอ่ะ ตบกันปะวะ กำลังโหลดอยู่ ใช้เวลาไปเพียงแค่สิบกว่านาทีแค่นั้นเอง จบไปแล้วนะ โอ้ประกาศแมวหายนี่เอง แมวตัวนี้คือน่าจะตายไปนานแล้วนะ ก็สำหรับนี้ก็ จบตอน